ทันไหมนะ ไอ้กาย เฮ้ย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 ยิงตามไปตั้งนานโดนเหรอ เฮ้ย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 โดนโดนโดน ขนาดมันลงไปตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยว เฮ้ยอย่าบอกว่าหลุด โดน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  ไอ้กาย มันลงไปตั้งนานแล้วนะป้าเพิ่งเห็น เฮ้ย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  โคตรฟุกเลย เอาสายตัวนั้นมา
นี่
โอ้ยตัวไม่ใหญ่
ได้ไหม
โอ้ลงไปตั้งนานแล้ว
อุ้ยป้ามิน
ไปเอาสาย200 ปอนด์มา
นี่ไง เอาปืนไหม
เอาปืนนี่ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ ดำเลยได้ไหม <laughs> เดี๋ยว
เสียวเสียวเสียว
โดนหมิ่นยากไหมเดี๋ยว ดูก่อนน่าจะยกได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นตอหม้อ
อุ้ยเสียวเสียว
เดี๋ยวขึ้นตอหม้อ
เอาขึ้นตอหม้อก่อน
ขึ้นตอหม้อก่อน ขึ้นแวบไป ช้ากว่ามันแล้วนะ เฮ้ยได้อยู่ <laughs> ไม่ลอยสายด้วย
นั่นแหละหนูเสียว
หันไปเจอ เดี๋ยวได้อยู่เอาปืนออกก่อน ได้อยู่หรอก เดี๋ยว ค่อยๆขึ้นมา เข้าส่วนที่เหนียวอยู่หรอกตัวไม่ใหญ่
เหรอ
ขึ้นปุ๊บหันไปเห็นพอดีเลยมันลงไปตั้งลึกเลยนะ ยิงตัดไปข้างล่างโดนเฉย ถึงโลไหมเนี่ย แต่มันมีตัวใหญ่เมื่อวานขึ้นตรงเนี้ยที่ยิงไม่โดนกัน ไอ้ตัวนี้ตัวเล็ก
แต่ตัวที่เดียวเองเนาะ เสียวเสียว
<laughs> งงเลยโดนได้ไงวะ <laughs> ไม่หลุดหรอกโดนส่วนเหนียวอยู่ ได้อยู่ เย้ ไงอ่ะ ไงอ่ะ <laughs> โคตรฟุกเลย หันไปเห็นพอดีฮะยิงตามลงไป โดนเฉย ทีตัวเห็นแล้วยิงเนียนๆแล้วไม่โดน อ่ะถือกล้องให้ป้าหน่อย นี่เข้าสันหลังเลย
เดี๋ยวนะ
ติดเงี่ยงฮะหมดสิทธิ์เถียง
ไปแล้วทับทงทับไทยเนี่ย
ไปเหมือนเดิมไหมแหละ
อ่ะ
ตัวนี้มันตัวเล็กไง โอเค อ่ะ
ถ่ายส่งให้ในทีมดูก่อน
นี่ เปิดประมาณได้แล้วครับ ตองกายเล็ก <laughs> บางที่ก็เรียกปลากายเนาะแต่ทางบ้านเราเรียกปลาตองกาย ปลากาย ไซส์เล็ก อย่าไปเห็นเลยขึ้นเร็วด้วยนะแป๊บลงไปก็ยิงตามไป เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูครับโอเคครับหมานเดี๋ยวเรามาชั่งกันนะชั่งน้ำหนักดู00นะ มองเห็นไหม ไม่น่าจะถึง2 โลหรอกน่าจะ โลนึงก็ถึงหรือเปล่าไม่รู้ มันตัวเล็กมาก
สองไหม
ไม่ถึงหรอก มันไม่นิ่ง โล6 1.6 โลฮะ นิ่งไหมตัวเล็ก
ตัวอะไร โอเค
เนี่ย อ่ะเล็กใหญ่น้ำหนึ่งครับ มันหมานครับ มาลุยกันต่อ